สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนกลับมาพบกับคุณครูเย้งอีกแล้วนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในหน่วยของกลางวันกลางคืนค่ะ เรื่องที่คุณครูจะพาทุกคนไปเรียนรู้ร่วมกันนะคะ ก็คือกิจวัตรช่วงเวลากลางคืนนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูเย้งมีเพลงกล่อมไทย เพลงจันเจ้ามาฝากเด็กๆทุกคนด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันก่อนนะคะ
จันเจ้าเอ๋ยขอข้าวขอแกง ขอแหวนทองแดง ผูกมือน้องข้า ขอช้างขอมา ให้น้องข้าขี่ ขอเก้าอี้ ให้น้องข้านั่ง ขอเตียงตัง ให้น้องข้านอน ขอละคร ให้น้องข้าดู ขอยายชู เลี้ยงน้องข้าเถิด ขอยายเกิด เลี้ยงตัวข้าเอง
เอาละค่ะเด็กๆ จากที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะว่าช่วงเวลากลางคืนเนี่ยก็คือเวลาหลังจากที่ดวงอาทิตย์ตกแล้วนะคะ แล้วดวงจันทร์ก็จะขึ้น มันก็จะเกิดความมืดใช่ไหมคะ เมื่อเกิดความมืดนะคะ กิจวัตรหรือว่ากิจกรรมที่เราทำในเวลากลางคืนเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปค่ะ เมื่อดวงอาทิตย์ตกและดวงจันทร์ขึ้นมานะคะ เราก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายเลย เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันนะคะ
กิจวัตรช่วงเวลากลางคืนนะคะ หลังจากที่ดวงอาทิตย์ตกดินแล้ว กิจกรรมแรกที่เราทำก็คือกลับจากโรงเรียนค่ะ เมื่อเรากลับจากโรงเรียนเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว กิจกรรมต่อมาก็คือ การออกกำลังกายค่ะ ซึ่งเด็กๆบางคนนะคะ ก็อาจจะเป็นการวิ่งหรือปั่นจักรยานในตอนเย็นนั่นเอง กิจกรรมต่อมาก็คือ รับประทานอาหารเย็นร่วมกับครอบครัวของเราค่ะ เมื่อเราทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีการอาบน้ำชำระร่างกายทำตัวให้หอมๆพร้อมที่จะเข้านอนนะคะเด็กๆ ก่อนเข้านอน กิจกรรมก่อนเข้านอนก็คือ การเล่านิทานจากคุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะ เมื่อเราฟังนิทานจบจากคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ เราก็จะนอนหลับพักผ่อนค่ะ แล้วขอให้เด็กๆฝันดีในทุกๆคืน และอารมณ์ดีในทุกๆเช้านะคะ
กิจกรรมทั้งหมดนะคะก็คือเป็นกิจกรรมที่เราจะทำในตอนมืดค่ะ ซึ่งในแต่ละบ้านเราก็จะทำไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าในคร่าวๆหรือว่าส่วนมากเนี่ยเราก็จะทำกิจกรรมที่คล้ายๆกัน อยู่ที่ว่าเราจะทำกิจกรรมไหนก่อนนะคะ วันนี้ครูเย้งก็มีใบงานมาฝากเด็กๆทุกคนด้วยค่ะ ใบงานของคุณครูนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำเลยค่ะ ใบงานในวันนี้นะคะเด็กๆ ก็คือคุณครูจะให้เด็กๆโรยทรายบนรูปภาพดวงจันทร์นะคะ โดยดวงจันทร์ที่คุณครูให้จะเป็นภาพนี้นะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องมีอุปกรณ์ก็คือกาวค่ะ จากนั้นนะคะเด็กๆสามารถไปหาทรายหรือว่าดินแถวบ้านเรานะคะ เอามาไว้นิดนึงค่ะ วิธีการทำก็คือเราจะทากาวนะคะ ให้ทั่วในภาพของดวงจันทร์ค่ะ ทาให้ทั่วเลยนะคะ ไม่ออกนอกเส้นสีดำนะคะเด็กๆ ถ้าหนูทาออกนอกเส้นสีดำเดี๋ยวทรายนะคะ มันก็จะไปเลอะด้านนอกเหมือนกัน เราจะพยายามทาให้มันอยู่ในภาพให้เยอะที่สุดนะคะ
ตอนกลางคืนนั้นมีพระจันทร์ มีดวงดาว มีท้องฟ้า มาเรา นอนฝันหวาน
เมื่อหนูทากาวเสร็จแล้วนะคะ หนูก็หยิบดินหรือว่าทรายของตัวเองนะคะ ที่เราไปเก็บมานะคะ เด็กๆสามารถเอามือจับแล้วก็เอาโรยนะคะ เราจะโรยบนภาพของเราเลย โรยให้เต็มตรงที่มีกาวนะคะ ครูเองทำให้ดูก่อน
ตอนกลางคืนนั้นมีพระจันทร์ มีดวงดาว มีท้องฟ้า มาเรามาเรานอนฝันหวาน เธอกับฉันเป็นสุข นอนกลางวันเราไป
เต็มเรียบร้อยแล้วค่ะ
โรงเรียน
เมื่อได้แล้วนะคะเด็กๆหนูต้องสะบัดก่อน
เราอาเจียน สุข
เอาทรายกลับที่เดิม
เราชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกัน เธอกับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ของคุณครูเองนะคะ จะเลือกใช้ทรายนะคะ นี่นะคะ เราก็จะให้ทรายเนี่ยไปอยู่เต็มรูปภาพดวงจันทร์ของเราเลยค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็เอาไปตากแดดให้กาวแห้งก่อนนะคะ แล้วเด็กๆก็ถ่ายภาพส่งกลับมาให้คุณครูเย้งด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเย้งลาไปก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย